เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อกับคุณเจตอาทร สองเมืองครับนักวิเคราะห์เชิงปริมาณจากบล.หยวนต้านะครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเฉลิมพร
ครับผมเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีนะครับหยวนต้ามองตลาดยังไงบ้างฮะ
คือเรามองเหมือนเดิมนะครับ คือหุ้นเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของ sideway down ก่อน
ครับ
นะครับ ทีนี้ดัชนีที่เหนือ 1,510 ครับ เรามองว่าไม่น่าซื้อแล้วก็ให้ขาย ออกมาก่อนนะครับ
อืม ฮะ
เพราะว่าอาจจะไม่ผ่าน 1520 นะและดัชนีจะค่อยๆย่อนะฮะไปรอซื้อสะสมแถวๆ 1,450 ถึง 1,460 จุด ตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะหรือว่า
อืม
timing ที่ดีในการซื้อ
ครับ
มากกว่า
ครับ
นะคือเหตุผลที่เรามองเนี่ย มันมี2ปัจจัยด้วยกันนะครับ ปัจจัยแรกเนี่ยพูดไปแล้วในสัปดาห์ก่อนคือในเรื่องของยอดซื้อ LTF ปีนี้เนี่ยที่เราคาดว่าน่าจะ drop มากกว่าครึ่งนะฮะจากการที่รัฐบาลเนี่ยเปลี่ยนนโยบายใหม่
ครับ อืม
นะครับ กับปัจจัยที่2นะครับ คนส่วนมากเนี่ยคิดว่า เดือนธันวาเนี่ยจะเป็นช่วงที่หุ้นเนี่ยจะขึ้นนะครับ แต่ว่าสถิติตั้งแต่ปี 2518 ที่เปิดตลาดมานะปรากฏว่า 50-50 นะครับหุ้นขึ้นหุ้นลงในเดือนธันวาคมนะคือไม่ขึ้นไม่ลงคือถ้าดูสถิติเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เป็นลักษณะที่บอกว่าเดือนธันวาคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่หุ้นจะขึ้น
อืม
นะฮะประกอบกับ ในช่วง3ปีย้อนหลังนะครับช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยนะฮะหุ้นเนี่ยลงประมาณ 5% โดยเฉลี่ยนะครับในช่วงเดือนธันวาคมตั้งแต่ปี
ครับ
13 ถึงปี 15 นะฮะปัจจัยส่วนหนึ่งเนี่ยจะมาเป็นเนื่องจากว่าปัจจัยที่ ประเทศเราเนี่ย GDP เนี่ยค่อนข้างอ่อนแอในช่วง3ปีที่ผ่านมานะครับคือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.1% เท่านั้นเองนะครับทีนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยถ้าไปดู consensus เนี่ยคาดว่า GDP ปีนี้เนี่ยจะโตที่ประมาณ 3.2% นะซึ่งยังถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับเมื่อเทียบกับอาเซียนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียเวียดนามนะฟิลิปปินส์
อ่าฮะ อืม
หรือว่ามาเลเซียนะถือว่าเราเนี่ยค่อนข้างต่ำสุดนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าปีนี้เนี่ยนะฮะถ้า
ครับ
GDP ยังต่ำกว่า 4% อยู่นะฮะจะเป็นอีกปีหนึ่งที่เดือนธันวาคมเนี่ยจะเป็นปีที่ไม่ดีของตลาดไทย
อืมครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเรายังเห็นตลาดค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะครับแต่เรายังเชื่อว่าจะลงอยู่ถูกไหมฮะ
ครับ ครับผมยังมองอย่างนั้นดูคือ บริเวณที่เหนือ 1,500 จุดขึ้นมานะให้ขายออกไปก่อน
อืม
นะครับเพื่อรอซื้อในโซนที่ต่ำกว่านั้น
ครับ ครับถ้าลงมา เราแนะนำรอซื้อกลุ่มไหนตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
คือเรามองระยะกลางก่อนนะระยะกลางเนี่ยเรายังชอบ3ตัวเดิมนะครับคือตัวของ
ครับ
KCE นะครับตัวของ iNet แล้วก็ตัวของ DTAC
ครับ
นะครับส่วนหุ้นระยะสั้นนะครับเรามองเป็นตัวเดิมเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมาคือตัวของ TMT
อ่าฮะ
นะครับตัวนี้เนี่ยได้ Stock Rating อันดับ10ต่อเนื่องมาประมาณ4วีคติดต่อกันแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ปันผลเนี่ยค่อนข้างดี
ครับ ครับ
นะครับ PE เนี่ย trading ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ8กว่า8 เท่าเท่านั้นเองนะครับ
ครับ ปกติเวลาเราแนะนำหุ้นไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือว่าระยะกลางเนี่ยเราแนะนำให้ดูตลาดประกอบไปด้วยไหมครับคือตลาดลงมาแล้วค่อยซื้อหรือว่าเราแนะนำก็สามารถซื้อณเวลานั้นได้เลย
ครับ จริงๆถ้าแนะนำเนี่ยคือให้ดูตลาดประกอบด้วยนะครับคือ ช่วงนี้เนี่ยระยะกลางหุ้นระยะกลางที่เราบอกเนี่ยอาจจะรอก่อนนะครับในโซนที่ต่ำกว่า 1,500 นะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะที่สะสมหุ้นระยะกลางนะครับส่วนหุ้นระยะสั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยอาจจะซื้อได้เลยในระดับวีค
ครับ อืม
นะเพราะเรามองว่ายังไงก็จะน่าจะ outperform
ครับ
ตลาดอยู่แล้วนะครับในช่วง1วีคระยะสั้นเนี่ยนะฮะ
ได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววีคหน้าเรามาอัปเดตกันใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณคุณเจตอาทรนะครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทางหยวนต้ายังเป็นฝั่งที่มองตลาดเดือนธันวาคมมีโอกาสที่จะปรับตัวลงนะครับเราก็เลยให้มุมมองในอีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมไปพิจารณาด้วยเช่นกัน